สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตลาดหุ้นจีน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนถามผมหลายทีแล้วว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยน่าลงทุนไหมบางคนก็ถามถึงภาพรวมของตลาด บางคนก็ถามเฉพาะเจาะจงแบบ sector เทคโนโลยีว่าเออช่วงที่ผ่านมามันมีแบบรัฐบาลจีนเพ่งเล็งมันก็เลยทำให้หุ้นเทคโนโลยีจีนเนี่ยมันตกเยอะไอ้เวลาเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าลงทุนหรือเปล่าน่าสนใจไหมหรือบางคนก็ถามเฉพาะเจาะจงแบบหุ้นจีนรายตัวเลยอย่างอาลีบาบาน่าสนใจไหมอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าความสนใจในหุ้นจีนช่วงนี้มันเยอะเราเจอคำถามแบบนี้หลายทีก็เลยมาทำวิดีโอตอบผมเริ่มพูดถึงหุ้นจีนโดยรวมก่อนโดยปกติแล้วเวลาที่ผมดูตลาดหุ้นโดยรวมว่าน่าสนใจหรือเปล่าเนี่ยผมก็จะดูว่าประเทศประเทศนั้นเนี่ยมันเป็นประเทศที่ดูมีแนวโน้มที่จะมีการเติบโตไหมนะครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องหลักแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังมีมุมมองที่ดีกับเศรษฐกิจจีนโดยรวมคือยังเชื่อว่ามันน่าจะยังสามารถที่จะเติบโตได้เร็วกว่าประเทศอื่นประเทศพัฒนาแล้วอย่าง ยู เอส หรือยุโรปเนี่ยไปได้อีกสักพักหนึ่งเพื่อเห็นภาพเนี่ยผมเอาตัวข้อมูลจริงมาเปิดให้ดูอันนี้เนี่ยเป็นกราฟที่แสดง annual จี ดี พี growth ของประเทศจีนเราก็จะเห็นว่าเออมันก็ ค่อยๆลดลงนะนะครับก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะประเทศที่มันเติบโตอย่างรวดเร็วมาในอดีตมันก็มีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ช้าลงเพราะเศรษฐกิจที่ใหญ่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตมันคิดจากฐานที่ใหญ่ขึ้นมันก็จะโตยากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะแล้วเราก็เห็นอยู่ว่ามันชะลอลงในปีไอ้ช่วงเกิดโควิดมันก็มี drop ตุ้มลงไปใช่ป่ะแล้วก็ปีที่มันฟื้นก็มีโดดรุนแรงนะครับไอ้ปีที่มันสวิงรุนแรงเนี่ยเราผมว่าไม่ต้องไปสนใจมันนะครับแต่โดยภาพรวมก็คือให้เห็นว่าเอ้ยมันสูงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดส่วนอันนี้เป็น จี ดี พี ของประเทศไทยซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในรายละเอียดเราก็จะเห็นว่าเติบโตช้ากว่าประเทศจีนเยอะมากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสิบปีเนี่ยไม่มีปีไหนเลยที่ จี ดี พี growth สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นปีที่ recover จากโควิดซึ่งอันนี้มันเป็นช่วงสวิงอยู่ผมส่วนใหญ่ไม่สนใจถ้าดู overall trend ก็คือเราจะเห็นว่าเอ้ย จี ดี พี growth มันก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นี่แหละแล้วมันก็แกว่งๆเนี่ยเกาะเส้นศูนย์อยู่เนี่ยก็คือมันยังเป็นตัวเลขบวกอยู่นะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็เติบโตช้ากว่าจีนเยอะส่วนอันนี้เป็นของ ยู เอส ซึ่งมันก็ไม่ถึงห้าเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆก็ดูดีกว่าเรานิดหนึ่งก็คือถ้าเกิดดูในรายละเอียดเราจะเห็นว่ามันเหมือนกับไต่อยู่ใกล้ๆสามเนี่ยบ่อยกว่าพวกเราและสุดท้ายอันนี้ Euro Area ก็คือ Area แถวๆยุโรปซึ่งต้องขอโทษทีผมลืมไปแล้วว่ามีประเทศอะไรบ้างนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็คือภาพรวมของยุโรปซึ่งหน้าตามันก็คล้ายๆกับ ยู เอส ซึ่งเป็นประเทศที่แบบเจริญแล้วซะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไม่ได้มีความใกล้เคียงกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประเทศจีนทำได้และการที่เศรษฐกิจจีนเติบโตเร็วกว่าประเทศอย่าง ยู เอส ยุโรปหรือว่าไทยเนี่ยมันก็หมายความว่าบริษัทที่อยู่ในจีนที่ขายสินค้าให้กับลูกค้าคนจีนก็ควรจะมีกำไรเติบโตได้ดีกว่าบริษัทที่อยู่ใน ยู เอส ที่ดูแลลูกค้า ยู เอส หรือบริษัทในยุโรปที่ลูกค้าลูกค้าเป็นยุโรปหรือบริษัทไทยที่ฐานลูกค้าเป็นคนไทยนะโดยเฉลี่ยเนี่ยบริษัทจีนก็ควรจะมี growth ที่ดีกว่าและดังนั้นตลาดหุ้นจีนเนี่ยมันก็ควรจะมีโอกาสที่จะ appreciate หรือว่าราคามูลค่าสูงขึ้น ได้เร็วกว่า อันนั้นก็เป็นมุมมองจากสภาพเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็โอกาสในการเติบโตของ earnings ของบริษัทในจีนนะ แต่ทีนี้ประเด็นต่อมาที่เราควรจะถามก็คือว่าโอเคละบริษัทในจีนเนี่ยอีก สาม ปี ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยน่าจะมีแนวโน้มในการเติบโตที่ดีกว่าประเทศอื่นก็จริง แต่ราคาหุ้นในจีนตอนนี้เนี่ยมันแพงเวอร์ไปแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ควรจะต้องถามถูกไหม ผมก็ลองไปเช็คดูว่า พี อี เฉลี่ยของทั้งตลาดอย่างของ Shanghai Composite ที่รวมตลาดหุ้นทั้งหมดที่ list อยู่ในตลาดเซี่ยงไฮ้เนี่ย มัน พี อี เท่าไหร่ ก็เจอว่า พี อี เนี่ยมันอยู่ที่ สิบสองจุดแปดเก้า เท่า ในขณะที่ของประเทศไทยของ Set Index เนี่ยซึ่งก็คือรวมหุ้นทุกบริษัทในไทยถูกไหมมันอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้าแปด เท่า สูงกว่าจีนเยอะเลย หรือเมื่อไปเทียบกับหุ้นของ ยู เอส อย่างเงี้ยผมก็ไปดูเนาะเทียบกับ เอ็น วาย เอส อี Composite ซึ่งคือหุ้นทุกตัวที่อยู่บน New York Stock Exchange ไม่รวม NASDAQ เนี่ย ไออันเนี้ย พี อี มันอยู่ตั้ง สามสิบสามจุดห้า เท่าเนี่ยก็คือแพงสูงไปใหญ่เลย ถ้าเกิดว่าเราจะเอารวมแบบ NASDAQ ด้วยเนี่ยเราก็ไปดูไอตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แทน เพราะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมันคือหุ้นใหญ่สุดใน ยู เอส ซึ่งมันรวมทั้ง NASDAQ ด้วยแล้วก็ เอ็น วาย เอส อี ด้วย ห้าร้อย บริษัท ก็จะเจอว่า พี อี เนี่ยมัน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง เท่า ซึ่งก็สูงกว่าหุ้นจีนเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนตลาดหุ้นที่มันดูถูกใกล้เคียงกับประเทศจีนเนี่ยมันก็จะมีของโซนยุโรป ซึ่งยุโรปเนี่ยเนื่องจากมันมีหลายประเทศนะ ผมก็เลยไปเอาอันที่มันเป็น index ที่มันรวมๆหลายๆประเทศมา อันที่มีชื่อเสียงสุดก็จะเป็น Stoxx Europe หกร้อย ก็คือรวมบริษัทใหญ่ๆในยุโรป หกร้อย บริษัท มันก็จะไปดึงมาจากประเทศในยุโรปหลายๆอันรวมๆกัน ไม่ได้บอกว่าดึงมาเท่าๆกันทุกประเทศนะ มันก็จะดึงมาแหละนะ แต่ผมจำวิธีการไม่ได้ แต่เนี่ยก็คือเป็น index ที่ได้รับความนิยมอันหนึ่งมากที่สุดแหละ ไอ พี อี อันนี้มันอยู่ที่ สิบสามจุดสาม เท่าเท่านั้นเอง แต่ Data นี้มันคือณ วันที่นี่นะสิ้นสุดของเดือนเมษายนที่ผ่านมา ซึ่งมันอาจจะไม่อัปเดตเท่าไหร่ คือผมหาที่มันแบบอัปเดต real time ไม่ได้นะ แต่ Data ล่าสุดเท่าที่มีก็เออ พี อี มันก็ค่อนข้างต่ำ ซึ่งมาถึงในเวลานี้เนี่ยผมไม่รู้ว่า Index มันต่ำลงไปอีกหรือเปล่านะ พี อี ตอนนี้มันอาจจะถูกลงไปอีกก็ได้ อาจจะถูกกว่าหุ้นจีนแล้วก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองแบบ องค์รวมว่าเออเรามองจากในเชิงของ qualitative ด้วยว่าเอ้ยประเทศมันมีการเติบโตไหม จี ดี พี growth เป็นยังไงใน สามถึงห้า ปีข้างหน้าประเทศจีนก็ดูดีสุด บวกกับราคาหุ้นดูเป็นยังไงถูกหรือแพง จีนก็ดูอยู่ในหมวดที่ค่อนไปทางถูกถูกไหมรวมๆกันก็ดูเหมือนหุ้นจีนก็จะเข้าท่าที่สุดนะพูดตรงๆ ดังนั้นสรุปจากมุมมองผมก็คือ ผมก็คิดว่าตลาดหุ้นจีนโดยรวมเนี่ยน่าลงทุนครับ โอเค ในระยะสั้นปีนี้ปีหน้า อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันก็ยังมีเรื่อง zero COVID มีนโยบายรัฐบาลนู่นนี่นั่นที่ดูแบบมี disruption อยู่ แต่ในระยะยาว สามถึงห้า ปีไปเนี่ยผมก็ยังมองว่าโอกาสในการเติบโตของหุ้นจีนก็ยังดีกว่าหุ้นประเทศอื่น แล้วราคาหุ้นของจีนก็ดูเหมือนจะถูกอยู่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นด้วยอ่ะทีนี้อันต่อมานะครับ อันที่คนนิยมถามผมก็คือแล้วหุ้นที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีจีนล่ะน่าสนใจไหม โดยส่วนตัวเนี่ยอีกเช่นเดียวกัน ผมก็มองว่าหุ้นเทคโนโลยีจีนเนี่ยน่าสนใจนะ อย่างน้อยก็ในเชิง Quality ในเชิงปัจจัยของคุณภาพเนี่ยผมคิดว่ายังเข้าท่าอยู่ไอ้เรื่องแพงไปหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง ครับโดยภาพรวมก็คือช่วงที่ผ่านมาคนผวาเกี่ยวกับหุ้นเทคโนโลยีจีนแล้วมันตกเยอะเนี่ยเป็นเพราะว่ารัฐบาลเพ่งเล็งเป็นเรื่องหลักๆ ที่รัฐบาลออกมา fine หรือว่าปรับตัว Alibaba ปรับ Tencent ออกมาออกกฎหมายว่าเด็กห้ามเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีผลกระทบต่อ พวกบริษัทพวกนี้ มีบอกว่าเออต้อง antitrust คือหมายถึงห้ามผูกขาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมี นู่นนี่นั่นออกมา มันก็เลยทำให้คนค่อนข้างผวา ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ เพราะในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลจีนเพ่งเล็งหรือว่าไปจัดการ industry ไหนเนี่ยบางทีเขาอัดจนเละถึงขั้นแบบเลิกไปเลยเนี่ยก็มีอย่างไอ้เนี่ยกวดวิชาอย่างเงี้ยที่เขามองว่าเอ้ยเป็นปัญหาสังคมทำให้แบบต้นทุนในการมีบุตรสูงขึ้น คนเลยไม่ค่อยมีลูกเนี่ยมันไม่เท่าเทียมนู่นนี่นั่นพอจัดการเปรี้ยงไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหคือคือจบเลยอะบริษัทพวกนี้ทำกวดวิชานี่คือแทบแทบเลิกนะครับมันก็มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริง ดังนั้นการที่คนจะกังวลว่าเอ้ย หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีรัฐบาลเพ่งเล็งเนี่ยมันจะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นไหมมันจะรุนแรงหรือเปล่าเนี่ยผมก็คิดว่าเออมันก็เป็นความกังวลที่เข้าใจได้แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดนะคือผมมีมุมมองว่าถ้าเกิดว่าประเทศจีนเนี่ยสุดท้ายจะเป็นประเทศมหาอำนาจ จะแซงอเมริกา จะยิ่งใหญ่ขึ้นมาสักวันหนึ่งอ่ะเขาไม่สามารถที่จะไม่มี sector เทคโนโลยีได้ คือมันเลี่ยงไม่ได้อะยังไงผมก็มองว่าเขาก็จะต้องผลักดันเรื่องเทคโนโลยีให้มีการพัฒนา ให้แข่งในระดับโลก ให้เป็นผู้นำให้มันชนะนึกไหมอย่างเทคโนโลยีพวกเรื่อง อี วี รถ อี วี เนี่ยเขาก็ผลักดันเขาก็ให้ความสำคัญ และดังนั้นเนี่ยพวกเทคโนโลยีประเภทจะเป็นแพลตฟอร์ม จะเป็นอินเทอร์เน็ต จะเป็นซอฟต์แวร์ จะเป็นอะไรก็ดีเนี่ย เอ ไอ พวกนี้ผมเชื่อว่ายังไงรัฐบาลจีนเนี่ย ผลักดันแล้วก็สนับสนุนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าโอเคในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่าไอการที่เขาเข้าไปเบรกเนี่ยคือเขามีความรู้สึกว่าบริษัทจีนบางบริษัทเนี่ยอย่าง Alibaba Tencent เนี่ยมันเริ่มผูกขาดมากจนเกินไปนะพอผูกขาดมากเนี่ยมันก็เลยทำให้ไอความร่ำรวยเนี่ยมันอาจจะกระจุกตัวนะมันไม่มีการแข่งขันเขาอาจจะมองว่าไอ้แบบนี้มันไม่ดีต่อเศรษฐกิจไม่ดีต่อความเป็นอยู่ของประชากรโดยรวมเขาก็เลยจัดการ และบางส่วนเขาอาจจะรู้สึกว่าเออเขาต้องการให้บริษัทพวกที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยไม่แบบเหิมเกริมเกินไปนะครับยังอยู่ในอาณัติของรัฐบาลอยู่นะผมก็คิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยเขาทำเพื่อวัตถุประสงค์ประมาณนี้ ไม่ได้ต้องการจะทุบแบบให้เละไปเลย อย่างล่าสุดข่าวก็คือ Vice Premier ซึ่งผมไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ก็ออกมาพูดในทิศทางที่ว่าสนับสนุนกลุ่มเทคโนโลยี แล้วก็สนับสนุนให้ไปแบบ listing ระดมทุนในต่างประเทศ เริ่มกลับมาสนับสนุนแล้วเห็นไหม แล้วบวกกับส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็มีมุมมองว่าจริง ๆ แล้วเทคโนโลยีของจีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้กระจอกนะ อย่างหัวเว่ยเนี่ยผมเข้าใจว่าจริงๆเขาก็ชนะในเรื่องของ infrastructure พวกเทคโนโลยีของ ห้าจี นะ อย่างประเทศไทยเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ เห็นในข่าวเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีซื้อเทคโนโลยี ห้าจี ของหัวเว่ยเพียงแต่ว่าไอ้ที่หัวเว่ยไม่ dominate ทั่วโลกขึ้นมา ก็เป็นเพราะว่าอย่างทางยุโรปทาง ยู เอส เนี่ยยังต่อต้านอยู่ นะส่วนหนึ่งก็ก็อาจจะเป็นเรื่องของการค้านะครับแต่ส่วนหนึ่งก็จีนก็ทำตัวเองระดับหนึ่งไอ้เรื่องของอะไรไอ้พวก spying พวกแบบเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้มันก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจจริงๆทาง ยู เอส ทาง Western เขาก็บอกว่าเฮ้ยหัวเว่ยเนี่ยเหมือนกับมีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีน ถ้าเกิดว่าไปใช้เทคโนโลยีหัวเว่ยเดี๋ยวโดนเก็บข้อมูลเนี้ยมันก็คือผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงนะเอาจริงๆ แต่ มันก็น่าสงสัยจริงๆนะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นประเด็นมันไม่อยู่ตรงนั้นประเด็นคือผมจะสื่อว่าเอ้ยอย่างหัวเว่ยอย่างเงี้ยเทคโนโลยีเขาก็ทำได้ดีนะแข่งได้ระดับโลก อย่างโดรนอย่างเงี้ยโดรนถ่ายรูปโดรนอะไรของ ดี เจ ไอ ก็ดัง อันนี้ก็เป็นบริษัทจีน เทคโนโลยีพวกนี้ก็เป็นของจีนถูกไหมหรืออย่าง เอ ไอ พวกแบบ facial recognition ที่แบบเอ้ยดูแล้วก็ recognize หน้าอะไรพวกอย่างเงี้ยของจีนเขาก็ทำได้ดีเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาก็เนี่ยที่เราเห็นในข่าวเขาติดกล้องเลยถูกไหมทั่วเมืองเลยใครเดินไปไหนคือคือ recognize รู้ว่าใครเป็นใครเดินไปไหนคอย monitor ตลอด มันอาจจะดูแบบโรคจิตโรคจิตนิดนึงนะครับ อาจจะดูแบบรัฐเผด็จการนิดนึง แต่ก็ต้องยอมรับว่าไอ้เทคโนโลยีพวก face recognition เอ ไอ พวกนี้ของจีนเนี่ย ด้วยความที่มันได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ย พวกนี้มันก็จะทำได้ดีเป็นพิเศษไง เพราะว่า Data ที่มัน แบบ feed เข้าไปในระบบ เอ ไอ เขาก็จะมหาศาล หรืออย่างแอปอย่าง TikTok อย่างเงี้ยได้รับความนิยมระดับโลกอันนี้ก็ของจีน ดังนั้นเนี่ยจากมุมมองผมเนี่ยคือจีนไอ้เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเขาก็ไม่กระจอกนะ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่าแล้วหุ้นเทคโนโลยีของจีนเนี่ยมันแพงไปหรือเปล่าไอ้ประเด็นตรงนี้เอาจริงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าวิธีการก็ผมก็ทำเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าเราพูดถึงภาพรวมของ industry เนาะเราก็ต้องไปดูว่ามันมี index ของหุ้นจีนอะไรที่มัน represent ในพวกหุ้นเทคโนโลยีไหมแล้วก็ไปดูว่า พี อี โดยภาพรวมมันอยู่ที่กี่เท่า เราก็พอจะบอกได้คร่าวๆ อันแรกที่ผมไปเจอก็จะเป็นฮั่งเส็ง Tech Index ก็คือเป็นอะไรอะดัชนีย่อยของฮั่งเส็งก็คือตลาดหุ้นฮ่องกงเขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยี สามสิบ บริษัทที่ list อยู่ในฮ่องกง นะผมไปดูว่าโอ้โห พี อี เท่าไหร่โอ้โหแปดสิบสอง เท่าครับโคตรแพง ขนาดว่าไอเนี่ยถ้าเกิดดูทางเนี่ยขวามือเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากราฟราคาเนี่ยมันมีสูงขึ้นไปแล้วก็drop ลงมาเยอะนะในช่วงที่ผ่านมา แต่ณเวลาเนี่ย พี อี ก็ยัง แปดสิบสอง เท่า ปกติส่วนตัว สี่สิบ ห้าสิบ เท่านี่ผมก็ว่าแพงแล้ว แปดสิบสอง นี่โอ้โหคือสยองเลย แต่อันนี้มันเป็นเฉพาะหุ้นในฮ่องกงนะ เราก็ลองมาดูซิว่ามันมี index อะไรที่ represent หุ้น tech ของจีนที่อาจจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือว่าจีนแผ่นดินใหญ่รวมกับตัวฮ่องกงไหม ผมก็ไปเจอดัชนีของ เอ็ม เอส ซี ไอ มันมีอยู่ สอง อันที่ชื่อคล้ายกันมากเลย อันนึงก็จะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ China Tech ร้อย อีกอันนึงก็จะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ China Information Technology คือผมอ่าน description เนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันก็ฟังดูคล้ายๆกันนะครับ พูดตามตรง เราก็ดูไปทีละอันแล้วกัน อย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ China Tech ร้อยเนี่ย holding ของมันมันก็จะมีพวก Tencent Alibaba ไป่ตู้ เมถวน พวกอารมณ์พวกนี้เนาะ เท่าที่ดูเนี่ย พี อี ของกลุ่มเนี่ยสูงมากก็คืออยู่ประมาณ หกสิบหก เท่า ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะบอกโอ้โหนี่ก็โคตรแพงอีกเหมือนกัน ส่วน เอ็ม เอส ซี ไอ China Information Technology เนี่ยหน้าตาของ Holdings ก็ดูเหมือนว่าจะแตกต่างออกไป อันใหญ่สุดก็จะเป็น Xiaomi มีไอ้ Sunny Optical อันนี้ทำเลนส์นะครับ Xinyi Solar อันนี้ก็คือทำไอ้เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็อื่นๆ พี อี ของกลุ่มนี้แค่ สิบเจ็ดจุดห้าสี่ เท่าเท่านั้นเอง ดูต่ำกว่าเยอะเลย พูดตามตรงเลย อันนี้ค่อยดูเข้าท่าหน่อยนะ โดยส่วนตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็ดูเป็นหุ้นที่เหมือนคนละชุดกันเลยนะ เมื่อเทียบกันกับไอ้ Tech ร้อยเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีหุ้นที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจอย่างพวก Tencent Alibaba พวกนี้ในขณะที่อันนี้เนี่ยมันดูเป็นแบบคนละกลุ่มกัน โดยสรุปคร่าวๆก็คือผมอะส่วนตัวคิดว่าในเชิงของ Quality ของหุ้นเทคโนโลยีจีนเนี่ยผมคิดว่าดี ผมคิดว่ามันมีอนาคตผมเห็นด้วย แต่เรื่องราคาเนี่ยมันก็บางอันก็ดูเหมือนมันก็แพงเวอร์อยู่นะ แต่บางอันก็ดูเหมือนเออมันดูไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่าใช้วิจารณญาณประกอบในการตัดสินใจแล้วกัน ส่วนเรื่องหุ้นจีนรายตัวเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นอาลีบาบาก็ดี Tencent ก็ดีหรือว่าหุ้นจีนรายตัวอื่นๆที่มีคนถามผมเนี่ยอันนี้คำตอบของผมก็อาจจะมีความแตกต่างออกไปจากปกติที่ผมนิยมตอบนิดนึงนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยคุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่นิยมเลือกหุ้นรายตัวคือไม่ลงทุนในกองทุนรวมเลย แล้วโดยปกติเนี่ยผมก็จะแนะนำให้คนอื่นลงทุนแบบหุ้นรายตัวด้วย เพราะส่วนตัวเนี่ยผมมีความเชื่อว่าไอ้การที่เราพิจารณาหุ้น รายตัว ดูรายละเอียด แล้วก็ศึกษามันจริงๆจังๆเนี่ยมันทำให้มันลงทุนได้ปลอดภัยมากกว่าที่จะลงทุนกระจายไปในหุ้นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะนะหรือบางทีเนี่ยเราสามารถที่จะฉวยโอกาส เราสามารถที่จะซื้อหุ้นดีในราคาถูกได้เนี่ยมันทำให้ overall เนี่ยผลตอบแทนของเราเนี่ยมันดีกว่าค่าเฉลี่ยนะโดยภาพรวมผมเป็นอย่างนั้น แต่ทีนี้สำหรับหุ้นจีนเนี่ยมันเป็นข้อยกเว้นอันหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่า ผมแนะนำให้ลงทุนเนี่ยถ้าจะเลือกลงทุนในหุ้นจีนนะ ซื้อกองทุนรวมน่าจะดีกว่า คือต้องเล่าว่าผมอ่ะเคยพยายามจะศึกษาลงทุนในหุ้นจีนรายตัวเหมือนกัน แต่ปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าหนึ่งเลยเนี่ยการอ่านภาษาจีนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก คือถ้าเราไม่สามารถจะอ่านภาษาจีนได้ด้วยตัวเองนะ เราต้องพึ่งพา Google Translate หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้การหาข้อมูลจริงถึงเวลาลงมือปฏิบัตินะ มันจะเป็นเรื่องที่ยากมาก บางคนก็แบบอาจจะฟังผมแล้วอาจจะไม่ get นะครับ นักเรียนผมบางคนก็ไม่ get ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราก็เนี่ยเราก็เปิด annual report ขึ้นมาใช่ไหมมันเป็นภาษาจีนแล้วก็เนี่ย copy มันแล้วก็ไป paste อยู่บน Google Sheet หรือ Google Document หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มัน translate ได้ก็จบแล้วถูกไหมมันก็ฟังดูไม่ได้จะยากไม่น่าจะลำบากอะไรนี่ อันนั้นก็จริงครับ ถ้าเราแค่ต้องการจะอ่านเอกสารอันนั้นอันเดียวอะใช่ แต่ปัญหาเนี่ยมันจะตามมาเวลาที่เราต้องการที่จะ หารายละเอียดบางอย่าง อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆนะ สมมุติว่าในเอกสาร annual report อันหนึ่งมีร้อยหน้า แล้วสมมุติว่าเราต้องการที่จะอ่านเฉพาะเรื่องเฉพาะเจาะจงบางอย่างที่เรามีความสนใจหรือว่าอยากรู้เนี่ยคำถามคือแล้วถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ยเราก็ใช้ฟังก์ชัน control F search คำบางคำที่เป็น keyword หาได้ถูกไหมทำได้อย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นภาษาจีนทำไงครับ คุณพิมพ์ตัวจีนได้ไหมอ่ะถ้าไม่ได้แล้วทำไงอ่ะลอง Google Translate ไหมแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษไปแล้วก็ translate มันเป็นภาษาจีนใช่ป่ะแล้วเราก็ copy ตัวจีนอันนั้นมาพยายามหาได้ไหมก็ก็พอทำได้นะ แต่ถึงเวลาจริงก็จะพบว่าเออจริงๆมันบางทีมันก็ไม่เจอเว้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คำที่เราเอามาเนี่ยไอ้ Google Translate มาเนี่ยมันหาไม่เจอเพราะว่า มันตัวอักษรมันใช้คนละตัวกันหรือเปล่า หรือว่ามันอะไรนึกออกปะคือมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่มันทำให้การทำงานจริงมันยากอ่ะแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าอ่ะแต่เราก็ถึกเอาก็ได้ถูกไหมคือสมมุติว่าถ้าเราจะหาข้อมูลบางอย่างใน annual report เนี่ยมันมีร้อยหน้าแล้วก็ translate มันทั้งร้อยหน้าเลย แล้วเราก็อ่านมันหาด้วยเนี่ยไล่อ่านมันสุดท้ายเราก็เจอข้อมูลนั้นถูกไหมครับ ถ้าเราขยันพอก็ยังทำได้อยู่ ทีนี้ปัญหามันไม่ได้จบแค่นั้นเนี่ยดิ ปัญหามันมีต่อเวลาที่เราต้องการที่จะหาข้อมูลแวดล้อมอื่นๆ ที่ไม่ใช่ไอรายงานเอกสารฉบับนั้น สมมุติว่าเราต้องการที่จะหาเกี่ยวกับ industry โดยรวมล่ะ หรือว่าการแข่งขันโดยรวมล่ะ หรือว่ากฎหมายกฎเกณฑ์ข้อกำหนดอะไรที่ออกมาใหม่ล่ะคำถามคือเราจะหาข้อมูลพวกนี้เนี่ยได้ยังไงถ้าเราไม่สามารถพิมพ์จีนได้ ยกตัวอย่างของจริงนะครับที่ผมเคยทำเนี่ยผมเคยหาหุ้นเหล้าในจีนอันหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เควโชเหมาไทยนะ มันเป็นหุ้นชื่ออันฮุยเคาซี่ดิสติลเลอรี่ซึ่งไออันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมสนใจหุ้นบริษัทเนี้ยขึ้นมาเพราะเห็นว่าเอองบการเงินก็ดูใช้ได้นะ product เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีอยู่จริง search ชื่อ product ไปก็เออดูมีคนพูดถึงนะ แต่ประเด็นก็คือสมมุติว่าผมต้องการที่จะรู้detail อื่นๆเพิ่มเติมล่ะ อย่างเช่นแบบเออ positioning ของไอ้เหล้านี้เมื่อเทียบกับเหล้ายี่ห้ออื่นๆ หรือสรุปแล้วมันมีคนทำเหล้าเนี่ยที่มันเป็นแบรนด์ดังๆ ยี่ห้อดังระดับหนึ่งในจีนเนี่ยมันมีอยู่กี่เจ้ากันแน่อย่างเงี้ยผมต้องการจะ research เรื่องพวกนี้เนี่ยทำไงอะครับคือผมก็ต้องพยายามจะหา keyword search เข้าไปถูกไหมพอ keyword search เข้าไปปุ๊บเนี่ยโอเค ต่อให้เราหาบนเว็บของไป่ตู้เลยนะเว็บของจีนนะเราก็จะเจอแบบเนี่ยเหมือนเหมือน search Google ไปมันก็จะมีหน้าอะไรโผล่มาเต็มไปหมดเลยไงแล้วไอ้หน้าพวกนั้นน่ะเราก็อ่านไม่ออกสักอันเลยเราก็ไม่รู้ว่ามันใช่ไม่ใช่เกี่ยวไม่เกี่ยวต้องกดเข้าไปแล้วก็ไปสุ่มๆหาไปพยายาม translate มันเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยมันเป็น effort ที่มหาศาลมาก และอันนั้นเนี่ยอยู่บนความที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า keyword ที่ใช้นั่นน่ะมันถูกต้องมันตรงในสาระสำคัญที่เราต้องการจะหาหรือเปล่าเจาะจงเพียงพอไหมอย่างเงี้ยมันไม่รู้เลยไงเพราะเรา Google Translate มานึกภาพออกไหมครับคือเวลาลงมือทำจริงเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรยากเลย ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะอ่านได้ภาษาจีนได้เลยเนี่ยคือถ้าเราอ่านไม่ได้นะคือลำบากสุดๆ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งคือการหาข้อมูลมันทำได้ยากสองก็คือการรับข่าวสารที่มันเป็นข่าวสารใหม่ๆ หรือข่าวสารที่มันเปรี้ยงเข้ามาแล้วมันมีผลกระทบต่อหุ้นที่เราถือเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้เราก็จะไม่ aware คือเราจะไม่รับรู้เราจะไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนไอ้หุ้นราคามันจะตกรุนแรงไปแล้วเนี่ยเราถึงจะเริ่มเอะใจว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือจริงๆมันอาจจะมีข่าวออกก็ได้นะมันอาจจะเป็นข่าวดังในจีนเลยก็ได้ เพียงแต่หนึ่งเลยก็คือเราอ่ะไม่ได้รับข่าวสารที่เป็นภาษาจีน คือเราไม่ได้มีchannel ในการรับข่าวสารที่เป็นภาษาจีนเพราะปกติเราอ่านจีนไม่ออกถูกไหมและสองก็คือต่อให้ข่าวมันออกมาเนี่ย คือเราก็ไม่รู้เพราะว่าพาดหัวข่าวทุกอันมันภาษาจีนหมดเราไม่รู้ว่าอันไหนมันเกี่ยวไม่เกี่ยวกับเราจะไปนั่งอ่านทุกอันมันก็เป็นไปไม่ได้อีกนึกออกไหมมันไม่ practical เลย ดังนั้นโดยส่วนใหญ่เนี่ย ผลที่ผมเจอก็คือว่าเวลาที่มันเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง ที่มันกระทบต่อหุ้นที่เรามีความสนใจเนี่ย เราจะรู้ทีหลังเลย นึกออกไหมรู้ทีหลังเลยอ่ะคือคนจีนอะไรพวกนี้รู้กันก่อนแล้ว ส่วนเรานี่คือท้ายสุดเลย จนมันเริ่มชัดจริงๆเนี่ยเริ่มแบบนั่นจริงๆเราถึงจะเริ่มเห็นนะแล้วแค่นั้นไม่พอนะครับไอ้นโยบายภาครัฐของจีนเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนแปลงปุบปับ แล้วมันมีแบบนโยบายที่แบบรุนแรงมาก ถ้าเกิดว่ามันเป็นธุรกิจที่โดนภาครัฐเพ่งเล็งเนี่ยบางทีตู้มเดียวนี่คือถึงกับเละ อย่างรวดเร็ว มันไม่มีเวลาแบบแย่ลงอย่างช้าๆแบบนี้นะบางทีมันตู้มเดียวนี่คือแบบ พังนะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยไอการที่เราอ่านข้อมูลลำบากหาข้อมูลลำบาก รับข่าวสารก็ช้ากว่าชาวบ้าน แล้วไอ้ข่าวสารบางเรื่องเนี่ยมันนโยบายมันก็รุนแรงมาก รัฐบาลจีนทำอะไรทีมีผลเยอะมากเนี่ยมันก็เลยเป็น factor รวมๆกันที่ทำให้เวลาเลือกหุ้นรายตัวในจีนเนี่ย มันลำบากและสยองมากเป็นพิเศษนะครับดังนั้นส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยพยายามทำนะย้ำอย่างที่บอกไม่ใช่ไม่เคยนะแต่ตอนนี้เลิกนะครับแล้วส่วนตัวผมก็ไม่แนะนำให้ใครลงทุนในหุ้นรายตัวในจีนยกเว้นว่าคุณอ่านภาษาจีนออกเท่านั้นทีนี้ปิดสรุปทั้งหมดเลยกับคำถามที่ถามผมว่าผมมีมุมมองยังไงกับการลงทุนในหุ้นจีนหุ้นเทคโนโลยีจีนหรือหุ้นรายตัวบางตัวในจีนเนี่ยคำตอบสำหรับผมก็คือว่าหุ้นจีนโดยรวมเนี่ยผมเห็นด้วยเพราะผมคิดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะยังเติบโตได้เร็วกว่าเศรษฐกิจอื่นๆทั่วๆไปนะอย่างน้อยๆก็ไทย ยู เอส ยุโรปเนี่ยยังคิดว่า จีนก็น่าจะทำได้ดีกว่าอยู่ดีและดังนั้นหุ้นจีนโดยรวมก็ควรจะทำได้ดีนะส่วนหุ้นเทคโนโลยีจีนผมก็คิดว่าดีอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าผมก็เชื่อแหละว่าประเทศที่จะขึ้นมาเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยยังไงเขาต้องสนับสนุนด้านนี้อยู่แล้วและประเทศจีนเองเทคโนโลยีเขาก็ไม่ได้กระจอกนะผมอ่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะเลือกหุ้นรายตัวในจีนเนี่ย ผมก็คิดว่าไม่ work ตราบใดที่คุณไม่สามารถอ่านภาษาจีนได้ถ้าคุณอ่านจีนได้พิมพ์จีนได้เนี่ยสุดยอดเลยครับลงมือเลยแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าลงทุนกองทุนรวมเถอะขอแค่ใช้ความระมัดระวังว่าอย่าไปซื้อตอนมันแบบแพงเวอร์หรือว่าไปซื้อโดยลักษณะว่ามีแบบ optimistic ทุกคนคิดว่าดีหมดแล้วแห่ไปซื้อพร้อมๆกันจังหวะแบบนั้นไอ้อย่างเงี้ยไม่ work นะครับโดยรวมๆเนี่ยคือใช้วิจารณญาณประกอบในการตัดสินใจลงทุนนิดหนึ่งอะไรที่มันดูแพงเกินไปทุกคนแห่ซื้อเวอร์เกินไปเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ดีโอเคไหมดังนั้นโดยส่วนตัวถ้าถามผมในเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะผมก็จะเทไปทางลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในหุ้นจีนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหุ้นแบบ tech ร้อยอย่างเงี้ยผมก็จะแบบ ไว้ก่อน วิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ